สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาใช้ประโยชน์จากไฟแช็กที่แก๊สหมด ผมไปเจอไฟแช็กมาหนึ่งอันนะครับ น้ำแก๊สด้านในไม่มีหลงเหลืออยู่เลยครับ และเก่ามากเป็นสนิมเขอะเลยครับ ในการใช้ประโยชน์จากไฟแช็กที่แก๊สหมดแบบนี้ เดี๋ยวผมจะลองจุดเทียนให้ทุกท่านดูนะครับว่าไฟแช็กที่แก๊สหมด จุดเทียนติดหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ จุดเทียนไม่ติดแน่นอน ในการใช้ประโยชน์จากไฟแช็กที่แก๊สหมดแบบนี้ เราจะมาใช้ร่วมกับสิ่งนี้ และไฟแช็กแบบนี้จะใช้ประโยชน์ได้เลยครับ ดูด้านล่างกันเลยครับ เราจะมาใช้ร่วมกับสำลี เดี๋ยวผมจะลองจุดสำลีให้ดูนะครับว่าไฟแช็กแบบนี้จะจุดไฟติดหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ จุดไฟติดแล้วครับ และในการจุดเทียนดูสิครับ เทียนก็ติดแล้วครับ นี่ครับ ใช้ประโยชน์ได้แน่นอนในการใช้ร่วมกับเทียน และในการใช้ร่วมกับสำลี ดูสิครับ ไฟแช็กที่แก๊สหมด เราอย่าเพิ่งไปทิ้ง อาจมีประโยชน์นะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ในการแก้ปัญหา หรือการใช้สิ่งที่คิดว่าไม่มีประโยชน์แล้วนำมาใช้ประโยชน์ได้แบบนี้เลยครับ อย่างไฟแช็กที่แก๊สหมดแบบนี้ครับ เราจุดไฟติดได้แบบง่ายๆ และทำได้แบบนี้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำ อย่างคลิปนี้ครับ ผมใช้ประโยชน์จากไฟแช็กที่แก๊สหมดนำมาจุดไฟได้เห็นไหมครับ จุดไฟติดแน่นอนครับ